การเว้นระยะผนังตรงนี้นะครับเราต้องเว้นอยู่ที่ระยะประมาณ สอง เมตร แต่ว่าถ้าเป็นต่อเติมห้องครัวที่ไม่มีหน้าต่างจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เซน ข้อควรรู้ก่อนที่ต่อเติมห้อง สอง ชั้น อันดับแรกเลยนะครับในงานต่อเติมห้อง สอง ชั้นที่เราต้องรู้หนึ่งเลยนะครับเรื่องกฎหมายว่าในการต่อเติมห้อง สอง ชั้นเนี่ยข้อกฎหมายเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างหนึ่งเลยเรื่องการเว้นระยะผนัง การเว้นระยะผนังตรงนี้นะครับเราต้องเว้นอยู่ที่ระยะประมาณ สอง เมตร แต่ว่าถ้าเป็นต่อเติมห้องครัวที่ไม่มีหน้าต่างจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เซน ถ้ามีหน้าต่างปุ๊บอยู่ที่ สอง เมตรเลย หรือว่าถ้าเราต่อเติมห้อง สอง ชั้นก็เว้นระยะอยู่ที่ สอง เมตร ข้อควรรู้ต่อมานะครับ ถ้าเรามีการต่อเติมห้องขึ้นมาหลังคานะครับ เราจะไม่ให้เท่ากับตัวบ้านเดิม กฎหมายบอกไว้ว่าเราต้องอยู่ใต้หลังคาของตัวบ้าน กฎหมายแจ้งว่าหลังคาต่อเติมเนี่ยต้องสอดอยู่ใต้ตัวบ้านเท่านั้น ห้ามอยู่ระดับเดียวกับตัวบ้าน แล้วก็ในส่วนต่อมาในงานฐานรากก็คือเราไม่สามารถลงเสาเข็มหกเหลี่ยมได้ อันนี้ใครๆหลายคนเนี่ยน่าจะรู้แล้ว เพราะว่าเราต้องลงเป็นเข็มไมโครไพล์เท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับผมลงเป็นเข็มไมโครไพล์ ไอ ยี่สิบสอง ก็คือตอกลึกลงไปเนี่ยประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เมตร หรือถึงชั้นดินดานเช็คจากโบเขาก็ได้เหมือนกัน ในส่วนนี้เราตอกถึงชั้นดินดานเลย เราไม่ได้ตอกแค่ แปด เมตร สิบ เมตร สิบสอง เมตรนะครับ เราตอกถึงชั้นดินดานเลย อันนี้เพิ่มความแข็งแรง ต่อมาที่ควรรู้นะครับก็คือการทำเสาคอสลอเสาคอสลอที่ผมแนะนำขนาดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบคูณยี่สิบ ถ้าประมาณ สามสิบคูณสามสิบ ได้ไหม ได้เหมือนกัน ต่ำกว่านี้ได้ไหม ถ้า สิบห้าคูณสิบห้า เนี่ยได้ไหม อันนี้คือมันเล็กเกินไป ผมมองว่ามันจะรับน้ำหนักไม่ไหว แนะนำนะครับให้ใช้เป็นเสาคอสลอเนี่ย ยี่สิบคูณยี่สิบ ตัวเหล็กเส้นด้านในผมใช้เป็น ดี บี สิบสอง อันนี้คือเสาคอสลอนะครับ ต่อมาคานชั้นสองเนี่ยผมใช้ขนาดคานอยู่ที่ประมาณ สี่สิบคูณยี่สิบ ใช้เหล็กเส้นเป็น ดี บี สิบสอง เหมือนกัน พื้นนะครับผมวางเป็นพื้นสำเร็จแล้วก็เสริมด้วยเหล็ก ดี พี สิบสอง เหมือนกัน ตรงนี้เสริมเหล็กเนี่ยสามารถใช้เป็นเหล็ก อาร์ บี ก็ได้ หรือเป็นเหล็กไวเมดก็ได้ แต่ว่าผมเน้นแข็งแรงนะครับ ใช้เป็นเหล็ก ดี บี สิบสอง แล้วก็ปรับพื้นขึ้นมานะครับ ให้มันได้ระดับของห้องในตัวบ้านเดิม หลังคานะครับ ตรงนี้ผมใช้เป็นหลังคาเมทัลชีท พี ยู Foam เพราะว่าเวลา service เนี่ยมันจะ service ง่ายกว่าหลังคาอื่นๆนะครับ ถ้าอย่างเช่นว่าหลังคากระเบื้องเนี่ยผมมองว่ามันจะหนักจนเกินไป ส่วนผนังนะครับผมจะใช้เป็นอิฐมวลเบานะครับ สามารถใช้เป็นอิฐมวลเบา หรืออิฐมอญก็ได้เหมือนกัน ส่วน detail ด้านในต่างๆ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องโล่งๆเลย ก็จะมีการติดตั้งหน้าต่างนะครับ เดินระบบไฟ ติดตั้งฝ้านะครับ ปูกระเบื้องพื้นนะครับ แล้วในส่วน built-in ที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวทางคุณลูกค้าของเราเนี่ยจะมีทีมช่างอีกชุดหนึ่ง